ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวระบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยผมเราเนี่ยกลับมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี นะผมซึ่งของนี้นะผมที่ผมพามารับกันนั่นก็คือ Medieval นะผมหรือว่าน้องตุ๊กตาอะไรสักอย่างตัวนี้เลยนะผมของชิ้นนี้นะครับแจกด้วยกันทั้งหมด สองพัน ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของออกไปเพียงแค่ หกสิบ ชิ้นเท่านั้นเองนะครับส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันวันนี้นั่นคือ map Ultimate Slap Simulator นั่นเองนะผมซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ เอาละครับผมหลังจากที่เพื่อนเข้ามาในเกมนะผมโดย quest วันนี้นั้นเพื่อนโอ้โหตอนแรกเนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยผมมันอัดคลิปเรียบร้อยแล้วผมแต่ที่ไหนได้นะผมโอ้โหผมคิดว่า quest มันจะง่ายนั้นเพื่อนอ่ะให้เพื่อนพาไปดูที่ quest กันก่อนเลยครับผมสำหรับ quest วันนี้นั้นเพื่อน ผมบอกเลยว่าทีเด็ดแทบร้องนะผมนี่เลยครับผมกดขึ้นมาดูนะตรงนี้นั้นเพื่อนของยังเหลืออีก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ชิ้นและตอนนี้เนี่ยของก็ยังไม่ลดลงเลยนั้นเพื่อนผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะผมว่าคลิปนี้เนี่ยตอนแรกผมผมอัดคลิปไว้ตั้งแต่สี่ทุ่มของเมื่อคืนนั้นเพื่อนและตอนนี้ผมสี่โมงเย็นของอีกวันหนึ่งแล้วนั่นเองนะเพื่อน on เกมนี้ยาวๆนั้นเพื่อนอะ quest ของเรานะผมมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ยหกอย่างนั้นเพื่อนซึ่งตอนแรกที่ผมเข้ามาอ่านเนี่ยผมนึกว่า quest มันมีแค่สี่อย่างแค่นี้ใช่ไหมเนี่ยสี่อย่างแค่นี้ผมว่ามันก็ยากพอสมควรแล้วนะพอต้อง on ถึงสิบสองชั่วโมงใช่ไหมเพื่อนๆแต่ที่ไหนได้นะผม quest นะผมแม่งมีถึงหกอย่างนั้นเพื่อนดู quest อีกสอง quest ดิโอ้โห แทบร้องบอกเลยร้องจริงครับผมผมก็เลยมาอัดคลิปนี้ก่อนเลยครับผมซึ่ง quest ของเรานั้นเพื่อน quest แรกนะผมที่เขาให้เราทำเนี่ยก็คือ on สิบสองชั่วโมงใช่ไหมอันนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็อย่างที่สอง สาม สี่นั้นเพื่อนสอง สาม สี่อันนี้นะผมเพื่อนๆเนี่ยต้องทำการฝึกนั่นเองนะผมแล้วก็อย่างที่สอง สาม สี่นั้นเพื่อนอันนี้นะผมเพื่อนๆเนี่ยต้องฝึกตามจำนวนที่เขาบอกนั้นเพื่อนอย่างที่สองนะผมจะฝึกอยู่ที่ ห้าพันนะผมที่สามเนี่ยจะฝึกอยู่ที่ สามพัน แล้วก็อย่างที่สี่เนี่ยจะฝึกอยู่ที่ สามพัน เหมือนกันนะผมอ่ะดูตรงนี้นั้นเพื่อน เนี่ยผมคำว่า auto ten ตรงนี้นะสอง สาม สี่เรียงเลยนะเพื่อน ห้าพัน สามพัน สามพัน อย่างนี้นะผมอ่ะเนี่ยผมก็ฝึกไปนั้นเพื่อนมันจะตีขึ้นทีละหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งนะผมแล้วก็ที่มันยากนะผมผมว่าน่าจะเป็นอันที่สี่กับอันที่ห้านะผมซึ่งอันที่สี่กับอันที่ห้าเนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะผมว่ามันยากจริงๆนั้นเพื่อนไม่ได้ยากเล่นนะยากเหี้ยๆเลยนะอ่ะเนี่ยผมขออนุญาตในความหยาบนั้นเพื่อนแม่งทำมาแบบยากเกินผมก็ว่าทำไมของมันออกน้อยนั้นเพื่อนเนี่ยผม quest ที่สี่นั้นเพื่อนเขาให้เราเปิดไข่นะเป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ฟองใช่ไหมผมว่า หนึ่งพันห้าร้อย ฟองเนี่ยก็ยัง easy อยู่นะเพราะอันนี้เนี่ยไข่เนี่ยเราสามารถเปิดโลกแรกได้ใช่ไหมแต่ที่ยากสุดสำหรับผมนะผมเขาให้เราทำการเดินทางไปยังโลกที่สามนั่นเองนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะผมในส่วนของโลกที่สามนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังอยู่โลกที่สองอยู่นะและคลิปเนี่ยนะผมกะจะลงไว้ให้ก่อนนั้นเพื่อนเพราะมัน on นานซะเหลือเกินนะผมผมก็ไม่แน่ใจว่าชิ้นนี้เนี่ยผมจะเอาหรือเปล่านะผมเพราะมันทำนานจริงๆตอนนี้ผม on มาน่าจะประมาณสิบแปดชั่วโมงแล้วผมได้แค่นี้เองนะผมอ่ะให้ผมให้ดูค่าพลังของผมนะค่าพลังของผมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สี่สิบล้านเท่านั้นเองนะผมแล้วผมมาลองสู้ตัวที่สามนะมันไม่มีค่าพลังบอกใช่ไหมผมก็เลยลองกดสู้ไปนะผมบอกเลยว่าหืม บอสตัวที่สามผม on สิบแปดชั่วโมงดูผมตีเข้าดิ ปวดขมับเลยผมบอกเลยปวดขมับเลยนะผมตีเข้าแค่นี้ให้เพื่อนดูอีกทีดูดูหลอดดูหลอดเขาอีกทีนั้นเพื่อน แปะโอ้โห ปวดใจผมว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีสามสิบชั่วโมงขึ้นแน่นอนนะผมจริงๆเนี่ยมันไม่สามสิบชั่วโมงหรอกนะเพื่อนเพราะในเกมนะผมเขามีระบบอันนี้ด้วยอัปเกรดตรงนี้นะผมแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคือที่เราต้องเอามาอัปเกรดตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยมันไม่มีคนออนไลน์เกมเลยนั่นเองนั้นเพื่อนดูดิมันเหมือนเกมเปิดใหม่และยังเหมือนไม่มีคนเล่นนะผมในส่วนของโหมด พี วี พี เนี่ยอันนี้เพื่อนๆต้องรอคนเข้าเล่นแล้วต้อง พี วี พี กันนะผมแต่ที่ไหนนะมันไม่มีคนออนเลยไงประเด็นอะผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะผมสำหรับการทำของชิ้นนี้นั้นเพื่อนแต่ถ้าผมเดานะยังไงก็น่าจะเกินสามสิบชั่วโมงนะถ้าเพื่อนๆไม่อัปเกรดไม่ rebirth อะไรกันอย่างนี้นะผมเพราะของผมเนี่ยผมเนี่ยมานั่งอัปเกรดแบบสัตว์เลี้ยงก็แล้วอัพอะไรก็แล้วนะผมยังได้แค่นี้แล้วผม on มาสิบแปดชั่วโมงเนี่ยได้ค่าพลังค่าประมาณนี้เองนะผมซึ่งผมเนี่ยทำการ rebirth ไปแล้วนะผมก็เยอะอยู่นะเนี่ยผม rebirth ไปถึงขั้น หนึ่งหมื่นสามพัน ตรงนี้นะผมโอ้โหแล้วผมบอกเลยว่ายาวๆนะผมอ่ะก็ไม่มีอะไรนั้นเพื่อนส่วนวิธีการทำ quest นั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำ quest ได้เลยนะผมอย่างสอง สาม สี่เนี่ยเพื่อนๆสามารถไปฝึกตรงนี้ได้เลยผมกด auto แล้วก็ฝึกไปได้เลยนั้นเพื่อนนี่กด auto แล้วก็ฝึกตามไปได้เลยผมแล้วก็เปิดไข่นั้นเพื่อนเปิดไข่ก็มีเหมือนกันนะผมอ่ะผมพาเพื่อนไปดูในส่วนของเปิดไข่ก่อนเลยนะผมซึ่งเปิดไข่นะผมใครที่เข้ากลุ่มเขานะผมอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเปิดไข่ auto ได้นั่นเองนะเพื่อนยังไงก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันไว้นะผมเดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ด้วยนะครับอ่ะก็ไปเปิดกันได้นะผมไปเปิดโลกแรกก็ได้นะเพื่อน หนึ่งพันห้าร้อย ฟองเองแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยอาจจะใช้เวลาทำสักนิดหนึ่งละกันนะเพื่อนสำหรับคนที่มีเวลาก็อย่าลืมมาจัดกันนะผมเพราะผมบอกเลยสัตว์เลี้ยงน่ะน่ารักนั้นเพื่อนมันจะเป็นตัวคล้ายๆอย่างนี้นะผมทางด้านขวามือตรงนี้นะตัวคล้ายๆอย่างนี้นะผมเดินตามเรานั่นเองนั้นเพื่อนซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นกระเป๋านั้นเพื่อนแล้วผมไปลองใส่มาบอกเลยโคตรน่ารักนั้นเพื่อนอ่ะอันนี้จะเป็นหน้าตาหลังใส่นะเพื่อนก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะผมสำหรับคนไหนที่อยากได้เนี่ยผมก็น่าจะจัดอยู่นะถ้าว่างๆเนี่ยผมน่าจะมาทำอยู่นั้นเพื่อนไม่น่าจะมีคนทำนะผมว่าของเนี่ยมันค่อนข้างออนค่อนข้างนานนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันนั้นเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามนะผมยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพามารับอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะใครว่างจริงๆก็อย่าลืมมาจัดกันนะผมของค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ